ปลุกพลัง The Kop ในตัวคุณ สนับสนุนชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลด้วยความรักในลิเวอร์พูลเพียงซื้อสินค้าผ่านลิงก์ Shopee แล้วเราจะอยู่เคียงข้างกันตลอดไป สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ด่วนนิวคาสเซิลจะขายอเล็กซานเดอร์ อิซักกองหน้าตัวเก่งของพวกเขาออกจากทีมก็ต่อเมื่อได้เงินจำนวน 150 ล้านปอนด์เท่านั้นนะครับ โอ้ยกระแพงพูดเก็บไปใส่เองซะครับ สาริกาดงรู้ดีถึงความสนใจของทีมชั้นนำพรีเมียร์ลีกที่มีต่อศูนย์หน้าของพวกเขาและการตั้งราคาค่าตัวเอาไว้สูงแบบนั้นก็เพื่อที่จะทำให้ทีมเหล่านั้นไม่สามารถพาตัวเองออกจากทีมของพวกเขาไปได้ และนั่นทำให้อาร์เซนอลและลิเวอร์พูลจำเป็นจะต้องหันไปหาเป้าหมายอื่นๆแทน และหากนิวคาสเซิลยูไนเต็ดสามารถไปเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้ด้วยในฤดูกาลหน้านั่นก็แทบจะปิดโอกาสในการย้ายทีมของอิซักไปเลยในทันที สิ่งเดียวที่จะทำให้อิซักย้ายออกจากนิวคาสเซิลได้นั่นก็คือเขาขอย้ายออกจากทีมเองและนั่นก็เป็นเรื่องที่ยากเช่นเดียวกัน และล่าสุดนะครับลิเวอร์พูลก็ออกมา บอกว่าไม่กล้าที่จะทุ่มเงินถึง150ล้านปอนด์ขนาดนั้นกับนักเตะเพียงคนเดียวนะฮะ เก็บไปใส่เองซะครับมันแพงโพด เพราะฉะนั้นแล้วนะครับล่าสุดลิเวอร์พูลก็เลยไปมองหาตัวเลือกเป้าหมายที่2นะครับอย่างอูโกอิกิติเก้ของไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตแทนนะฮะและตอนนี้ก็มีชื่อของเลียมดีลับ กองหน้าในวัย21 ปีของอิปสวิชทาวน์เพิ่มมาอีกรายแล้วด้วยในเวลานี้นะครับ ก็แสดงว่าน่าจะมีการย้ายออกนะครับสำหรับแนวรุกของลิเวอร์พูลโดยในลิสต์รายย้ายออกก็มีดีอาร์ต โชต้าและก็นูนเยสนะฮะท่านผู้ชม ผลงานดีตลอดมอยชูซาร่าหนึ่งในยอดนักเตะแห่งยุค ยอดนักเตะแห่งยุคเดวิดมอยนะครับกุนซือเอเวอร์ตันออกโรงซูฮกโมซาร่าก่อนหน้าที่จะเจอกับลิเวอร์พูลรวมถึงยังชมอาร์เนอร์สล็อตอีกด้วย เดวิดมอยนะครับผู้จัดการทีมเอเวอร์ตันยกย่องโมซาร่าดาวยิงลิเวอร์พูลว่าเป็นหนึ่งนักเตะชั้นยอดของพรีเมียร์ลีกอังกฤษในยุคนี้หลังจากที่ทั้งสองทีมเตรียมที่จะเจอกันในวันพุธที่2เมษายน ซาร่านะครับโชว์ฟอร์มกับลิเวอร์พูลได้อย่างโดดเด่นอย่างต่อเนื่องจนช่วยให้ลิเวอร์พูลได้แชมป์หลากหลายรายการขณะที่ซีซั่นนี้กำลังเล่นได้อย่างร้อนแรงจะนำเป็นอันดับที่1ในชาร์ตดาวซัลโวของพรีเมียร์ลีกที่จำนวน27ประตูและชาร์ตแอสซิสต์ที่ทำไป17ครั้ง เขากำลังมีผลงานที่น่าเหลือเชื่อในฤดูกาลนี้กับลิเวอร์พูลแต่ยอมรับกันตรงๆว่าดีกว่าที่เรากำลังพูดถึงหนึ่งในนักเตะชั้นยอดของพรีเมียร์ลีกในยุคนี้เขาไม่ได้เพิ่งมาเล่นได้ดีแค่ซีซั่นนี้ด้วยเขาทำแบบนั้นได้อย่างต่อเนื่องตลอดช่วงหลายฤดูกาลที่ผ่านมาเขาทำประตูได้แบบเป็นกอบเป็นกำทำแอสซิสต์ได้เยอะดูมีสภาพความพร้อมลงเล่นได้เกือบทุกเกมและแทบไม่มีอาการบาดเจ็บเลยเขาเป็นนักเตะชั้นยอดของลิเวอร์พูลในตอนนี้เดวิดมอยส์ระบุ กุนซือชาวสกอตแลนด์ยังกล่าวชมอาร์เนอ สล็อตด้วยนะครับเฮดโค้ชลิเวอร์พูลว่ายังคงทำหงแดงเป็นทีมที่ยอดเยี่ยมได้ในการเข้ามารับช่วงทีมต่อจากเจอร์เก้นคล็อปตอนที่เจอร์เก้นคล็อปออกไปนะผมคิดว่าเราทุกคนคงจะเซอร์ไพรส์กันนิดหน่อยที่อาร์เนอ สล็อตทำงานได้อย่างยอดเยี่ยมปกติแล้วการเปลี่ยนผ่านจากยุคของกุนซือคนเก่ามักจะเป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากแต่ผมคิดว่าเขาปรับตัวได้ดีมากพวกเขาไม่ได้มีสภาพ drop ลงไปจากจุดที่เคยเป็นเลย ส้มก่อนเสือดอยู่บ่พี่น้องหรือยังไงนี่ เก็บมานานสล็อตระบายปมลิเวอร์พูลวืด2แชมป์ก่อนกลับมาลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีก เก็บมานานนะครับอาร์เนอ สล็อตระบายปมที่ลิเวอร์พูลวืด2แชมป์ก่อนกลับมาลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกหลังผ่านมา 16 วัน วันที่ 2 เมษายนนะครับอาร์เนอ สล็อตผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลจ่าฝูงในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษให้สัมภาษณ์ก่อนเกมเมอร์ซีไซด์ดาร์บี้แมตช์ที่จะเปิดบ้านปะทะกับเอเวอร์ตันทีมอันดับที่ 15 แข่งขันในค่ำคืนนี้ตี 2ตามเวลาประเทศไทย ลิเวอร์พูลนะฮะจะกลับมาเน้นการลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกหลังจากพลาด2แชมป์ในช่วงก่อนพักเบรกทีมชาติเริ่มจากแพ้ปารีสแซงต์แชร์แมงในการดวลจุดโทษตัดสินตกรอบ 16 ทีมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกก่อนแพ้นิวคาสเซิลยูไนเต็ดในศึกคาราบาวคัพรอบชิงชนะเลิศ ด้านอาร์เนอ สล็อตพูดถึงลิเวอร์พูลที่พลาด2แชมป์ก่อน หน้านั้นนะครับและจะกลับมาลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีก ใน 9 นัดสุดท้ายว่าพวกเราทุกคนตั้งตารอคอยทั้ง 9 นัดที่จะมาถึงนี้มากทั้งในความคิดเห็นผมนักเตะทุกคนต่างสดชื่นขึ้นแต่ก็ไม่ได้แย่ไปทั้งหมดเราเล่นนัดชิงชนะเลิศกับนิวคาสเซิลที่แข็งแกร่งแล้วเราก็มีเกมที่ยอดเยี่ยมเกมหนึ่งและอีกหนึ่งนัดเราเล่นเกมรับได้ดีมากในการเจอกับปารีสแซงต์แชร์แมงซึ่งในความเห็นของผมแล้วก็ถือว่าเป็นเกมที่ดีที่สุดของเราในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกจนถึงตอนนี้ผลการแข่งขันไม่เป็นไปตามที่เราต้องการใน2เกมที่ผ่านมาแต่เราภาคภูมิใจกับฟอร์มการเล่นของเราที่เจอกับปารีสแซงต์แชร์แมงมันอาจเป็นเกมที่เราเล่นได้ดีที่สุดในฤดูกาลนี้แต่โชคไม่ดีที่เราแพ้จุดโทษการกลับมาจากทีมชาติอาจเป็นช่วงเวลาที่ดีหลังจากที่คุณแพ้2เกมเพราะหากคุณอยู่กับสโมสรต่อไปคุณต้องชนะเกมถัดไปถ้าคุณไปเล่นกับทีมชาติทุกอย่างก็กลับเริ่มต้นใหม่บางทีนั่นอาจจะช่วยได้เช่นกัน ในช่วงสุดท้ายของฤดูกาลทุกเกมมีความสำคัญตอนนี้ผมจะพูดอีกครั้งว่า9นัดที่เหลือจะเป็นรอบชิงชนะเลิศทั้ง9นัดแต่เราก็เหมือนกับการเล่นนัดชิงชนะเลิศกันมาเยอะผมเคยพูดว่าเราเล่นนัดชิงชนะเลิศติดต่อกัน3ครั้งเพราะปารีสแซงต์แชร์แมงก็เป็นเกมน็อกเอาท์เหมือนกัน9เกมที่จะถึงนี้มันมีความสำคัญมากๆสำหรับเราเริ่มต้นด้วยเกมถัดไปนั่นคือเอเวอร์ตันไม่เพียงเพราะเป็นเมอร์ซีไซด์เดร์บี้แมตช์เท่านั้นแต่เป็นเพราะเรายังอยู่ในตำแหน่งที่ยอดเยี่ยมมากในลีกอีกด้วยสถานการณ์ลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกล่าสุดนะครับลิเวอร์พูลแข่งไป29นัดนำเป็นจ่าฝูง70คะแนนขณะที่อาร์เซนอลไล่จี้หูดากเหลือ9แต้มแล้วแต่แข่งมากกว่า1เกมนะครับว้าย ซีแวกเผยเคยเกือบซบลิเวอร์พูลก่อนเซ็นแมนยูค่าตัวแค่4 ล้านปอนด์ ในหน้าประวัติศาสตร์ฟุตบอลอังกฤษนะครับการแข่งขันระหว่างลิเวอร์พูลและแมนยูได้ถูกจารึกเอาไว้ในฐานะคู่ปรับที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคู่หนึ่งการต่อสู้ของทั้งสองทีมนั้นไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในสนามแต่ยังรวมถึงการชิงนักเตะในตลาดการซื้อขายนักเตะกันด้วย ย้อนกลับไปนะครับในปี 2011 ฟิลโจนตกเป็นเป้าหมายของลิเวอร์พูลก่อนตัดสินใจเซ็นสัญญากับแมนยูขณะเดียวกันแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเองก็เคยให้ความสนใจโคดี้กัปโปก่อนที่เขาจะย้ายมาร่วมทีมลิเวอร์พูล ล่าสุดนะครับมิเคเอล ซีแวกอดีตนักเตะของแมนยูได้เปิดเผยในรายการเทเลอร์แอนด์ทรอฟฟี่ ว่าเขาเคยเกือบได้เซ็นสัญญากับลิเวอร์พูลเช่นกัน ซีแวกย้อนความทรงจำว่าในปี 1999 ตอนที่เขาย้ายไปร่วมทีมแมนยูด้วยค่าตัว 4 ล้านปอนด์เชราร์ด อูเย่กุนซือทีมลิเวอร์พูลณขณะนั้นได้โทรศัพท์มาหาตนแล้วทาบทามตนผมเกือบไม่สิผมเกือบไม่ได้ผมขอถอนคำพูดคำนั้นนะเชราร์ด อูเย่โทรหาผมก่อนที่ทัสเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันจะโทรมาเราเกือบที่จะได้เป็นเพื่อนร่วมทีมกันซีแวกกล่าวใช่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 ในปี 1999 ใช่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 มันคือเรื่องจริงเขาโทรหาผมเชราร์ดเคยเป็นโค้ชของผมในทีมรุ่นอายุไม่เกิน 16 ปีและ 18 ปีเราเคยคว้าแชมป์ยุโรปร่วมกันเขาโทรหาผมตอนนั้นลิเวอร์พูลไม่ได้แข็งแกร่งมากนักหลังจากนั้นอเล็กก็โทรมาซึ่งเป็นปีที่พวกเขาคว้าทริปเปิลแชมป์ดังนั้นการตัดสินใจมันจึงง่ายมากผมเซ็นสัญญากับแมนยูในวันพฤหัสบดีตอนเที่ยงและลงเล่นที่แอนฟิลด์ในเช้าวันเสาร์โดยสถิติของมิเคล ซีแวกนะครับในการพบกับลิเวอร์พูลซีแวกกล่าวว่าการเลือกแมนยูแทนลิเวอร์พูลเป็นการตัดสินใจที่ง่ายและท้ายที่สุดมันก็เป็นการตัดสินใจที่ถูกตลอดอาชีพการค้าแข่งกับแมนยูซีแวกประสบความสำเร็จมากมายโดยคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกถึง 4 สมัยและมีสถิติกับลิเวอร์พูลที่ดีกว่าซึ่งเป็นทีมที่เขาเกือบได้เซ็นสัญญาด้วย โดยลงเล่นนะครับในศึกแดงเดือด 20 เกมนะฮะชนะ 9 เสมอ 3 แพ้ไป 8 ในปัจจุบันนะครับนักเตะมีแนวโน้มที่จะเลือกเซ็นสัญญากับลิเวอร์พูลมากกว่าแมนยูแล้วนะตอนนี้เนื่องจากทีมของอาร์เนอ สล็อตกำลังจะก้าวไปเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกในช่วงปลายทศวรรษ 1990 แมนยูคือทีมที่ครองความยิ่งใหญ่ในวงการฟุตบอลอังกฤษนอกจากนี้แล้วซีแวกก็เกือบได้เซ็นสัญญากับแมนซิตี้หลังหมดสัญญากับแมนยูแต่เขาเลือกจะย้ายไปสู่ทีมอาร์เซนอลแทนนะครับ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับท่านผู้ชมซึ่งเป็นรอบเย็นของวันที่ 2 เมษายนนะครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ